แต่เมืองเขาสวยมากจริงอะเนาะลุงนี้เราไม่ไปอยู่นิวยอร์กนานแล้วเรามาอยู่ที่นี่เลย ใหญ่มากเลยอะยิ่งใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก เนี่ยค่ะภาพน้ำหวานตาปือโดนมาหนัก มันสวยนะมุมเนี้ย acting นะคะของการ staff นี่ให้ชนะเลิศเลย มาดูเพชรโฮปนะคะ ต้องมาดูเลย มีชิ้นเดียวในโลกในล่าเลยอะเฮ้ยที่นี่เขามีแต่ของยิ่งใหญ่อะ98.6 กะรัตนะครับ168 กะรัตนะคะ จะบอกว่าในกล้องอะสวยไม่เท่าของจริง และแล้วนะคะ เราก็มาถึง Hope Diamond แพงติดอันดับ top 5 นะ สวัสดีจ้าเจ๊กอฟเรื่องมันเยอะนะคะ วันนี้กลับมาอยู่ที่ DC นะคะ ยังป่วยเหมือนเดิม แต่วันนี้เจ๊ก็จะต้องทนอากาศหนาวพาเพื่อนๆไปเที่ยวให้ได้นะคะ โดยเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์รถบัสรถเมล์กับรถบัสเหมือนกันเนาะแล้วก็รถ metro นะคะก็หรือรถไฟใต้ดิน แล้วก็เดินเล่นในสมิทโซเนี่ยนแล้วก็ DC นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บ้านเมืองเขาสวยมากเลยนะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 8
มี 8 องศาค่ะ มีตรงไหนของสมิทโซเนียนที่เจ๊ก๊อฟอยากดูเป็นพิเศษไหมคะ
อยากดูพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
โอ้มีการ <laughs> มีความรู้
เอ้า
<laughs> มีความรู้
ก็ทำรูทมาเนาะ
อ๋อ
แล้วก็พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการบินก็น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในหนังเรื่องไอ้นี่ไง Night at the Museum <laughs> Night at the Museum นะครับภาค
อาร์มาเกด ดอน อ๋อ
2 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ทางเดินตรงนี้นะคะ เป็นทางเดินที่เราจะมุ่งไปสู่ทำเนียบขาวเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปทางนี้แหละ แล้วมันจะมีรถบัสนะคะ ให้นั่งแบบรอบชมวิวเมือง แต่เมืองเขาสวยมากจริงอะเนาะลุงนี้เราไม่ไปอยู่นิวยอร์กนานแล้ว เรามาอยู่ที่นี่เลย แต่ดูในกล้องกูดูสุขภาพดีอยู่นะ แต่จริงๆร่างกายกูข้างในเน่าเน่าหนอนมาก
ลมปราณ
<laughs> ลมปราณกูจะแตกกันเนี่ยสิ่งที่เราจะไปนะคะพูดอาจจะไม่รู้เรื่องนิดนึงนะ เพราะว่ามันหนาว
อ้าปากมากไม่ได้
อ้าบอกมันไม่ได้เดี๋ยวลมเข้าเดี๋ยวแบบลมปราณกระใสข้างในมันไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ป่วยอยู่นะคะยังไม่หายมาถึงนิวยอร์กปุ๊บป่วยเลย นี่ก็เข้าวันที่ 7 แล้วมั้งทริปนี้เราไม่อยากจะเดินตีนแตกมากนะคะ เราต้องไปใช้ขนส่งมวลชนของเขาให้เป็นประโยชน์
นี่ไม่แตกนะคะ คือ average วันละประมาณ 10,000
10,000 up 15,000 up ทุกวัน
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ถ้าเทียบกับตายก็ไม่เหนื่อย เทียบกับ
<laughs>
แบบอาการโคม่าก็ไม่เหนื่อยนะ โอเค
เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบมันเรียบร้อยอะถนนหนทางเขาอะ metro น่าจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเช่าจักรยานนะคะ ปั่นลองดูเรื่องง่ายๆมากเลยมาดูแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ก็กดไปที่ Rent Bike แล้วก็กด next นะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ให้จ่ายบัตรแล้วก็เลือกที่ 8 เหรียญ Day Pass ไปเลย 24 ชั่วโมง โอเค มา How many bike want to match to เนี่ยนะ
Two
โอเค Day Pass นะ โอเคนะ ตัดบัตรกูแล้วนะ 16 นะ 16 เหรียญนะ <laughs>
ที่อัด
ได้แล้วได้แล้วมาดูมาดู process แล้ว Take a ticket มาแล้วมาแล้วอยู่ลึก
โอ้โห Who knows เธอจะได้โค้ดมานะ
อ้าวแล้วทำไมมาอันเดียวอ๋อมีสองอันเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงเอาเหมือนที่ไหนอีกแล้วนะ
Oh my god อะไร
<laughs> ที่อัมสเตอร์ดัมมีแวนโก๊ะ Museum อีกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
Remove ได้แล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเคอ้าวแล้วทำไมไม่เหมือนกันนะ
อ้าวงั้นรวบรวบกลายเป็นสอง
มันถูกป่ะ ก็กดไปเนี่ย1 2 1 1 2 1 2 1 1 2 by not work เหรอหรืออะไรวะเอาใหม่นะเอาอันนี้ก็ได้อะลองดูได้แล้วนะคะเอาออกยังไงอะโอเคเอาออกมาได้แล้วน้ำหวานเอาออกมาได้แล้ว สวยจัง
น้องเป็ด
มันรู้ว่ามีของกินเนี่ยมาลูกมา
ไม่กินรองเท้าเจ้ค่ะไม่เอานะคะตุ๊ดค่ะรองเท้าตุ๊ดไม่กิน
ขนฟูมากเลยอ่ะ หนาวไม่หนาวได้ไงดูลมไม่หนาวไหวเหรอ หนาวมาก จำได้ไหมหนังเก่ามากเลยทอมแฮงค์ไงที่
หมดเกดอน
Forrest Gump ไงคะที่นางวิ่งไปที่อนุสาวรีย์เนี้ยวิ่งไปกอดกับเมีย ช็อตนี้เลยจ้า ยิ่งใหญ่ว่ะเรามาดูหนังอีกเรื่องนึงนะคะ Night at Museum นะคะ อันนี้ที่มันเป็นแบบว่าเขาเอาไอ้แผ่นทองจารึกมาที่สมิทโซเนียนไงแล้วที่สมิทโซเนียนก็มีชีวิตกันหมดเลยประธานาธิบดีลินคอล์นนี่ก็มีชีวิตด้วย
ซ่อนอยู่นี่น่าจะปลอดภัย
พระเจ้าทรงโปรด
ไล่ผู้นกพิราบจะเอาแต่โขคอขันไปให้พ้น
นี่นะคะยิ่งใหญ่โอ้โหใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก ดูเทียบกับคนสิ แล้วเราก็มาถึงอนุสรณ์สถานประธานาธิบดีลินคอล์นนะคะ ก็ใช้เวลาปั่นจักรยานจากสมิทโซเนียนนะคะ หน้าสมิทโซเนียนมาถึงตรงนี้ประมาณ 20 นาที แล้วก็ไม่ได้แวะพักที่ไหนเลยนะคะ ไปกลับก็น่าจะประมาณ 40 นาที แต่ว่าทางที่ดีถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ไม่แนะนำจักรยาน แนะนำเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า คือมันจะจอดตรงไหนก็ได้ของพิพิธภัณฑ์ละแวกนี้มันง่ายกว่า แล้วก็เบากว่านะคะ แล้วก็มีที่ให้จอดมากกว่า แต่จักรยานไฟฟ้าที่เป็น city bike ยังไม่มีเลย โอเคหอมปากหอมคอนะคะกับอนุสรณ์สถานประธานาธิบดีลินคอล์นนะคะ หนาวมากพูดไม่ค่อยรู้เรื่องขอโทษที <laughs> โอเค เดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่หอศิลป์แห่งชาติของ DC นะคะ ของ DC ก็ไม่ได้ดิของ United States of America แต่ก็ของ DC นั่นแหละ เพราะ DC ก็เป็นเมืองหลวง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ อีกนิดเดียวไม่กี่เมตรจะถึงแล้ว
Maybe a keg of brandy. Have you gotten any brandy yet? But maybe the brandy will help bring him back. Bit his clothes off, ripped them off.
สวย องุ่นนี่ก็ใส่เห็นไหมเขามีสีขาวๆลงเห็นไหม Starry Night นะคะเห็นไหมฮะ ก็ยังมีที่ให้ช้อปปิ้งเหมือนเดิมนะคะ ราคาที่นี่ก็ประมาณนึง เนี่ย water lily อันเนี้ยส่วน34เหรียญกี่บาทผ้าพันคอนี้34เหรียญ
1,292
1,292อ่ะไม่ถึง1,300เนี่ยค่ะผ้าน้ำหวานตาปือ โดนมาหนัก จำได้ไหมเอ่ย Night at the Museum ชัดๆ ไปทางไหนก่อนดี
เอาแมป
แมมมอสไหมฝั่งนู้น Fossil Hall ประเทศนี้นะคะ คือเข้า museum ฟรี แต่ว่าพอเอา map ก็1เหรียญนะคะบริจาคให้ museum แต่ก็นั่นแหละไม่เอาก็ได้ไง มันสวยนะมุมเนี้ย Night at the Museum มา เป็นไงคะ คุ้นๆไหมแมมมอสไม่ใช่แมมมอสช้างนะคะในหนังเรื่อง Night at the Museum โมเดลสมิทโซเนียน เลโก้ ไม่มีโมเดลไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ไอตัวนี้น่ารักเนี่ยใน at Museum เนี่ยมี
เฮ้ย เอเบิล
โอ้ยตัวนี้น่ารักเลย ลิงคาปูชิน ลิงตัวละ12เหรียญนะคะราคาได้อยู่อุ้ยนั่นเสือเห็นเสือไหมยูเสือกระโดดด้วยอะแอฟริกา โอ้โห acting นะคะของการสตาฟนี่ให้ชนะเลิศเลยสิงโต ยีราฟ มาดูเพชรโฮปนะคะอันนี้คือต้องมาดูเลยตั้งใจจะมาดูจากกรุงเทพเลยนะคะว่าหน้าตาเพชรโฮปเป็นอย่างไรอันนี้ก็เคยเห็นเป็นควอจริงๆนะเห็นปะแล้วก็มีเป็นแบบ
ดอมเพรโดอความารีน
คือมันเอาความมารีนแบบ
อะ อย่างเงี้ยของแท้ปะ
แท้หมดอันนี้คือธรรมชาตินะน้ำหวานหนึ่งในหนึ่งไม่หนึ่งอ่ะมีชิ้นเดียวในโลกในล่าเลยอ่ะนี่ธรรมชาตินะไม่ได้ทำอะไร
แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นหินแล้วก็ผ่าออกมาก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาผ่าให้มันเป็นทรงแล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้เลย
แล้วใสๆนี่เจียเอา
ไม่ได้เจีย
แล้วเงาธรรมชาติเลยอะ
ข้างในนี่เป็นธรรมชาติเป็นเกล็ดหิมะอย่างนี้เลยมันเลยแบบมีค่ามากไงแล้วความมารีนด้วย โอ้โหดูสิเล่นไฟมากเลยฉันบอกแล้วว่าห้องนี้ต้องมานโปเลียน diamond necklace นะคะที่เราเห็นแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นมงกุฎนะคะเพชรกับ turquoise ตัวมันเองกี่กะรัตเนี่ย123กะรัตนะคะ423กะรัตเธอ
เป็นลม
ส่วนสร้อยเส้นนี้นะคะไพลินหรือ blue sapphire อยู่ที่ 98.6 กะรัตนะคะมาจากเมียนมานะจ๊ะเมียนมาต้องเข้าแล้ว ต่อไปนะคะเป็น
คุณสุมณีคุณสุมณีคะ
คุณสุมณีก็ไม่มีอันนี้โอ้โหอันนี้เพชรนะเพชรเหลืองนะดูสิ design by Cartier ด้วยถึงว่าดิสวยมาก
เคย
อ่ะแล้วก็มรกตนะคะให้ทายว่ากี่กะรัต 75.47 กะรัตเฮ้ยที่นี่เขามีแต่ของยิ่งใหญ่อะมรกตอันนี้168กะรัตนะคะจะบอกว่าในกล้องอะสวยไม่เท่าของจริง
ของจริงสวยมาก
ของจริงสวยมากโอ้อันนี้ก็สวยเป็นอินเดียสไตล์นะคะ Indian style นะคะเป็นสร้อยคอมรกต
ใส
Blue Heart Diamond Ring นี่ก็เป็นแร่อุ้ยน่ารักจังเลยดูสิดูสิเธอโอ้ยตายปุกปุยปุกปุยลูกแล้วเอามาเขาไม่หักหรอเอามายังไงก่อนเอามายังไงก่อนหนึ่งลูกดูสิอลังการมากชอบดูมากเลยนะคะพวกแบบแร่ที่เอามาจากในใต้ดินแล้วมันแบบมันมีหนึ่งเดียวในโลกอะ ดูมรกตสิคะโอ้เม็ดนึงนี่แบบไม่รู้เท่าไหร่อ่ะตายแล้ว โหบ้าบอมากอ่ะที่เนี่ย โอ้ยยิ่งใหญ่อลังการเราจะเจอไหมโฮปเนี่ยเพชร นี่เสียเงินอีกแล้วมากู200กว่าดอลลาร์นะคะอันนี้สวยจังอันนี้ที่เมืองไทยน่าจะมี30กว่าดอลลาร์วิครกอันนี้เราอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ40เหรียญ โคมไฟนะข้างในเป็นหินไอ้ทำมาจากหินนะโอ้ยนี้บ้านเรามีแบบนี้ต้นไม้ทำแล้วก็มีเป็นควอตซ์ต่างๆ amethyst นะคะ สวยจัง เงินธรรมชาติคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะดูสิดูแลกเงินสินี่ของจริงนะเขาไม่ได้แบบว่าไปหลอมขึ้นมานะจ๊ะนี่คือทองคำนะคะตู้นี้ทั้งตู้เลยคือทองคำ สวยเวอร์ โอ้ยตายเธอมาดูเองเถอะบินมา12ชั่วโมงเอ้ย1วันบินมาดูและแล้วนะคะเราก็มาถึง Hope Diamond นะคะเพชรสีน้ำเงินที่ใหญ่ประมาณ 45.52 กะรัตมาจากอินเดีย แพงติดอันดับ top 5 นะ Hope Diamond นะคะอยู่ที่สมิทโซเนียน Night at Museum จำได้ไหมเครื่องบินลำนี้ป่ะที่เขาแบบที่เขาขี่ออกไปอ่ะพุ่งกระจกออกไปข้างนอกอ่ะเนี่ยเครื่องลำนี้แหละที่เอมิเลียแอร์ฮาร์ตอ่ะขี่ออกไปเครื่องบินใช้คำว่าขี่ป่ะ
Balsa wood and paper.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Smithsonian Air and Space Museum นะคะ
เดี๋ยวไปก็
อันนี้จำได้ปะคืออะไร
ไม่รู้เอามาเกดอนหรอ
ไม่ใช่ Star Wars ไง ใครเป็นสาวก Star Wars นะคะ
ยานอะไรอ่ะ
ยานอะไรก็ไม่รู้ สุดยอดเลยอ่ะเหมือนมันจะนั่งได้จริงเลยอ่ะ
เกลอะเนาะ
เออสเกลคือแบบคนขึ้นไปนั่งได้อ่ะ เฮ้ยยานจริงปะเนี่ยยานลูน่าจริงปะเนี่ย ตอนนี้หัวยานที่แบบว่าพอออกนอกโลกแล้วมันจะหลุดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมชิ้นส่วนของพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยที่มันจะออกมา อันนี้ดีอ่ะเท่ชิบเป่งเลย มันก็เป็นความภาคภูมิใจของอเมริกาเขาเนอะ รอยเท้านะคะนี่รองเท้านะคะเท้าใหญ่จังอยากให้เทียบกับมือเรา ดาวเทียมที่เป็นกระเทยแล้วไปประกวดที่แบบตามมหาลัยใช่ปะก็มีดาวมีเดือนแล้วก็มีดาวเทียมเป็นกระเทยสุริยะจักรวาล planet อ่ะไปดู planet หน่อยสวยอะดูดิดูในภาพดิสวยจังเลยอะ lighting แบบโคตรดีอะ วันนี้เจ๊พาเที่ยวสมิทโซเนียนนะคะทั้งวันเลยทั้งขี่จักรยานทั้งเดินทั้งวิ่งด้วย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันเวลานะพิพิธภัณฑ์จะปิดนะคะก็หอมปากหอมคอนะคะมา 2-3 ที่จริงๆที่สมิทโซเนียนใหญ่มากนะมีพิพิธภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายเลยให้เยี่ยมชมกันนะคะแล้วก็ detail มันเยอะเนาะวันนี้เนี่ยเจ๊ให้ดูว่าถ้าเกิดใครจะมาที่ DC นะคะ washington d.c. อเมริกาแห่งนี้เนี่ยก็ plan เวลาเผื่อไว้ใครชอบ museum นะคะก็มาที่สมิทโซเนียนแล้วก็มาเลือกดูเอาไว้สัก2วันน่าจะครบนะคะโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
เรื่องมันเยอะ So much me.